สวัสดีค่ะนี่อาม่าเพ็ญจันทร์นะคะ วันนี้จะมาสอนอาหารไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเทตั้งน้ำมันใส่กระทะก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทอดมะม่วงหิมพานต์ก่อนค่ะ พอเหลืองได้ที่แล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะตักมะม่วงหิมพานต์ขึ้นมาก่อนค่ะ รายการต่อไปเราก็จะ ทอด เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมได้ที่แล้วนะคะ รายการต่อไปของเราก็จะทอดไก่ค่ะ เนื้อไก่ของเรา ที่หั่นเตรียมมาไว้แล้วก็จะมา ชุบแป้งอเนกประสงค์นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะค่ะ พอไก่สุกแล้วเหลืองได้ที่แค่นี้ก็พอนะคะ เราก็ปิดแก๊สไว้ก่อนค่ะ ตักไก่ขึ้นมาก่อนค่ะ อย่างต่อไปเราก็จะมีพริกแห้งนะคะ เราก็มาทอดนิดหน่อยค่ะ เราได้พริกแห้งแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาผัดแล้วค่ะ เราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมไปนิดหน่อยค่ะ ผัดกระเทียมพอเหลืองแล้วคราวนี้เราใส่เห็ดหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยไก่นะคะ หอมใหญ่ ต้นหอม มะม่วงหิมพานต์ พริกแห้งที่เมื่อกี้คั่วไว้ค่ะ คราวนี้เราจะเติมน้ำตาลทราย ซอสภูเขา น้ำมันหอย อันนี้เรามาก็คลุกเคล้าเลยค่ะ เข้าที่แล้วนะคะ เราคราวนี้เราก็ปิดแก๊สนี่ค่ะ เราก็ได้ไก่มะม่วงหิมพานต์ซึ่งเราทำทานเองที่บ้านได้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ